สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในห้องทดลอง Ranger นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับขอเข้ามานะ ว่าลองจัดทีม combo ความสามารถตัดแร่ดูหน่อยนะครับ แล้วก็มา combo กับความสามารถ hyper ชิโนบุอีกทีหนึ่งนะ เป็นการเพิ่มแร่ธาตุศัตรูนะครับอ่าวันนี้ผมก็เลยมีการปรับทีมเล็กน้อยนะครับใน ไอ ดี หลักนะ จัดทีม combo ความสามารถตัดแร่ห้าตัวนะครับ ตัวแรกเป็นอริสติกินะครับ อ่าตัวที่สองเป็นบอสจระเข้นะครับ ตัวนี้เปิดได้ในกาชาปกติอยู่นะ ตัวที่สามมูนดุริยางครับ ตัวนี้ก็เปิดได้ในกาชาปกตินะครับ ตัวที่สี่ดาร์กบราวตัวนี้ก็เปิดได้ในกาชาตามปกตินะ ฉะนั้นเนี่ย Ranger แค่สามตัวนี้เนี่ยอ่าสมมุติว่าเรา max สามตัวนะครับ combo กันแค่นี้เนี่ยก็เจ๋งแล้วนะ ตัวสุดท้ายครับตัวที่ห้าเป็นบราวสกุโยมินะครับ ตัวบราวสกุโยมินะครับกับอลิสติกิเนี่ยอันนี้ลุ้นกันเดือนหน้านะกันยายนนะครับเป็น Ranger ปกติจากตัวเกมนะครับแล้วก็ตกที่รอบแสงและมืดตัวเก่านะ อันนี้ลุ้นกันนะครับว่าแสงและมืดตัวเก่าเนี่ยจะมีตัวอะไรกลับมาขายบ้างนะครับเอาวันนี้จัดทีม combo ความสามารถตัดแร่ห้าตัวนะครับแล้วก็มา combo กับชิโนบุอันนี้น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าความสามารถ hyper อันนี้เนี่ยมันจะเพิ่มแร่ธาตุของศัตรูนะครับสองร้อยหน่วยเท่านั้นนะอ่าเมื่อปล่อยตัวปุ๊บก็จะหายไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราปล่อยชิโนบุนะครับหรือว่านาเดโกะเยอะๆเนี่ย มันก็จะเพิ่มหลายตัวอยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็น่าจะป่วนได้ดีนะครับ ส่วนอัตรานะครับอ่ะอันนี้มาบอกกันนิดนึงเพราะว่าผมลงที่เพจ TKrangers Game Zone เนี่ยไปเป็นอาทิตย์แล้วนะครับเรื่องของอัตราส่วนนะครับในการตัดแร่นะครับอ่าการตัดแร่นะครับเดิมเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สาม เพิ่มเป็น ศูนย์จุดศูนย์สามห้า นะครับก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่มเป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือช่วงนี้ความสามารถ hyper อันนี้ buff อยู่นะครับตัดแร่นะครับส่วนเพิ่ม cooldown Ranger อันนี้ nerf นะเออจากเดิมนะครับอ่า ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับลดลงนะครับเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะลดเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็ใช้ได้อยู่แหละเพียงแต่ว่ามันต้องปล่อยตัวเยอะกว่าเดิมสักนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบเอา ไอ ดี สอง มาตีดูนะครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคมาอยู่กันที่ ไอ ดี สอง นะครับเดี๋ยวผมจะไปตีกับ ไอ ดี หลักนะครับซึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ย combo ก็ใช้ได้นะครับตัดแรกเป็นบอสจระเข้นะครับอลิสติกิแล้วก็มูนดุยานะครับส่วนเพิ่ม cooldown Ranger ก็มีสามตัวนะเป็นมูนเบสบอลนะครับแซลลี่หิมะนะครับแล้วก็แซลลี่เห็ดพิษอ่า combo เยอะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะถ้าเป็นช่วง buff ทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะเจ๋งอยู่เหมือนกันนะอ่ะแต่ตอนนี้เนี่ยเพิ่ม cooldown Ranger มันค่อนข้างจะ nerf ไปสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคทีมนี้ไม่มีตัวกันบินครับเดี๋ยวจะตีแบบใช้ตัวภาคพื้นล้วนๆดูนะครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อ่านี่คือเล่นแบบว่าเหมือนสู้จริงเลยนะ เพื่อที่จะดูนะครับว่าแร่ของทีมผมเนี่ยมันจะโดนตัดนะครับไปเยอะขนาดไหนอ่ะแร่จะหนืดหรือเปล่านะครับ ความสามารถนะครับของชิโนบุนี่โดนปิ๊งไปแล้วหนึ่งตัวอ่าตัวของอลิสติกิโดนไปแล้วนะครับ อ่ะฝั่งนี้โดนไปยัง เริ่มหนืดแล้วครับ อ่ะแต่ยังวิ่งดีอยู่ครับอลิสติกิโอ้โหเพิ่มขึ้นมาเป็น พันสี่ร้อย เลยทีเดียว ปล่อยแล้วก็จบกันเลยนะครับปล่อยแล้วเนี่ยไอที่โดนเพิ่มมาสองร้อยก็จะหายไปทันทีนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันที่อ่าตัวของอลิสติกินี่เห็นไหมปล่อยแล้วก็จะหายไปนะครับ ต่อไปเป็นลีน่าครับ โอ้โหหนืดครับ แต่ว่ามันก็ยังพอจะปล่อยตัวได้นะ แต่คราวนี้เนี่ยคือมันปล่อยทั้งทีมไม่ได้นะครับ โอ้โหไม่ไหวเลยทีเดียวครับ โอ้โหโดนครับเริ่มโดนไปเรื่อยๆครับคือถ้าโดนครับตัดแร่นะครับความสามารถ hyper นะครับ ตัดแร่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็แทบจะปล่อยตัวทีละตัวก็ยากอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นนะครับทีมไหนเนี่ยที่ ไม่ได้ใส่เกียร์ลดแร่เลยนะครับสักชิ้นเดียวเนี่ยผมว่าเริ่มจะลำบากนะถ้าขึ้นมาลีกสูงๆครับเจอตัวชิโนบุนะครับกับทีม combo ตัดแร่อันนี้น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะ อ่ะไม่ไหวครับเดี๋ยวลองอีกทีมหนึ่งนะครับอันนี้จะลองใช้ตัวบินดูบ้าง อ่าว่าใช้ตัวบินเนี่ย ไปเจอกับ ทีมที่ห้าใช่ไหมเอาโอเคเดี๋ยวผมจะใช้ตัวบินครับตัวบิน ไอ ดี สองก็ max เหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่ง ไอ ดี หลักเนี่ย มีตัวของมูนผีจีนครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับคือชิโนบุเนี่ยเขา buff ทาง cri นะ อ่าเขาก็อาจจะช่วยยิงตัวบินได้ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวบินกันนะครับว่า จะรุ่งหรือจะร่วงอ่ะ cri ไปแล้วหนึ่งทีนะครับอ่ะทำไมบอทเรา เอาหายไปแล้วครับโดน cri หายไปแล้ว โอ้โหบอทไอดีหลักได้เปรียบอยู่แท้ๆนะเออกดอมตะทั้งนั้นนะครับ อ่ะความสามารถโดนไปแล้วหนึ่งดอกสองดอกโอ้โหคือถ้าเกิดมันปล่อยตัวไปเยอะๆอะ Ranger ก็อาจจะโดนแบบสิบตัวเลยก็ได้นะ ถ้ายื้อกันนานๆนะครับหรือว่าแบบเฮ้ยปล่อยตัวออกมาเยอะมากๆนะครับ อันนี้มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะ คือมันมีผลนะครับเกม Line Ranger เนี่ย มันพึ่ง Ranger ตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะครับมันจำเป็นจะต้องปล่อยออกมานะครับทีละหลายๆตัวคือให้ skill เนี่ยมันช่วยเหลือกันนะครับคือในหนึ่งทีมเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันก็ต้องมี Ranger ครบทางสักนิดหนึ่งอย่างน้อยก็มี damage มี buff มีป่วนอะไรประมาณนี้นะอ่าให้ Ranger เนี่ยมันใช้ skill ช่วยเหลือกันนะครับการใช้เกียร์ลดแร่นะครับมันก็จะช่วยให้การปล่อยตัวเนี่ยดียิ่งขึ้นนะอ่ายิ่งตอนนี้นะครับโอ้โห combo ความสามารถ hyper ตัดแร่นะครับ buff อยู่ด้วยนะมาเจอกับชิโนบุแล้วก็นาเดโกะอันนี้แย่อยู่เหมือนกันนะครับอาจจะจุกเลยทีเดียวนะครับในลีกสูงนะ โอเค กลับมาที่ ไอ ดี หลักนะครับอ่าก็เห็นกันแล้วนะครับว่าถ้ามาเจอทีมแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวไปทดสอบของจริงดีกว่าอ่าเป็น พี วี พี ครับ League Master สาม อ่าทีมนี้มีตัวบินนะครับ โอเค มีตัวบินก็ต้องใช้ตัวกันบินนะครับ อ่ะมาทีมนี้นะครับ ก็เอาทนายออกนะ ทนายนี่ผมจะใช้ในเกมเล่นเองนะครับ เกมตั้งรับนี่ไม่ใช้นะครับ โอเค ทีมนี้ก็ combo ห้าตัวนะครับ แล้วก็ combo กับชิโนบุด้วย มาดูกันครับ ต้องยื้อให้ได้นะครับ ถ้าจะเล่นทีมแบบนี้เนี่ย เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องปล่อยตัวออกมาให้ได้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะให้ติดความสามารถนะอ่าทั้งกลุ่มนะครับ ตัดแร่นะครับ แล้วก็เพิ่มแร่ธาตุศัตรูด้วยนะครับ โอเค ตัวบิน คือเราต้องวัดใจนิดนึงนะ ถ้าไปตีกับทีมที่มีตัวบินนะครับ คือเราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยใส่เกียร์อะไรไปบ้าง โอ้โห มาถึงก็ต้องใช้นะครับ เอามาตากก่อนเลยครับ เพื่อที่จะ จัดการตัวบินนะครับอ่ะตอนนี้สบายแล้วนะครับ เพราะว่าศัตรูเริ่มจะปล่อยตัวลดน้อยลงแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะโดน combo นะครับ ตัดแร่มา ดูกันครับ สำคัญคือต้องฆ่า Ranger ศัตรูให้ได้เยอะๆด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัว damage มันก็ต้องพกติดทีมนะ โอ้ผมว่าตัวบินเขาใส่เกียร์ น่าจะค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะ คือยิงไม่ค่อยจะแตกสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะแต่สร้างกลุ่มขนาดนี้ โอเคสบายแล้วครับ ดีครับ นี่ครับเริ่มจะเห็นผลแล้วนะ คือมันก็พอๆกับเพิ่ม cooldown Ranger นี่แหละ เพราะว่าแร่ไม่มีก็ปล่อยตัวไม่ได้นะครับ เออแต่แร่มันก็จะพอออกมาได้นะครับ แต่อันนี้คือน่าจะโดน combo แบบหนักๆเลยนะ น่าจะเหมือนกับ ไอ ดี สอง เมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่เลยตัวบินไม่ออกแล้วนะครับ โอ้โห แบบนี้สบายครับ อ่าเรียบร้อย โอ้โห ในที่ขณะของฝั่งเรานะครับ ออกมาเป็นฝูงเลยทีเดียว เออ ใช้ได้นะ อ่ะผมไม่ตีกับทีมที่มีตัวบินเนื้อ ไม่ค่อยสนุกนะครับ เพราะว่าตัวการบินของผมเนี่ยค่อนข้างจะ อ่อนอยู่นะ รออนาคตครับ เออ เดี๋ยวมีตัวกันบินดีๆ เจ๋งๆนะครับ ก็อาจจะปั้น max ครับ คือผมเนี่ยแอบลุ้นเฉยๆนะ ว่าอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีตัวกันบินนะครับ ที่ยิงทั้งกลางอากาศนะครับ แล้วก็ยิง skill ใส่ภาคพื้นได้ด้วย เออ แอบหวังนะ หรืออย่างน้อยนะครับ ก็ให้มันเป็น buff ดีๆหน่อย อ่ะ buff อมตะ buff หลบ skill buff วิ่งอะไรประมาณเนี้ย โอเค มาเจอกับทีมนี้นะครับ อ่ะ Ranger เขายังปล่อยตัวได้ตาม ปกตินะครับ คือต้องปล่อยมาสักพักหนึ่งนะ อ่าเกียร์ผมก็เริ่มปรับเรื่อยๆนะครับส่วน option สี่เนี่ยผมไม่มีคัมภีร์นะอันนี้ยังมีคนถามมาอยู่อีกนะว่าพี่ทำไมไม่เลือกเป็นอ่า combo รถแร่นะครับ คือจะเลือกครับแต่ว่ามันไม่มีครับมันหาไม่ได้ คัมภีร์ผมเนี่ยหมดเกลี้ยงคลังเลยครับเกลี้ยงคือเกลี้ยงจริงนะ มันสุ่มหาไม่เจอจริงๆนะครับเดี๋ยวจบ stage event รอบนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวลองสุ่มหานะครับเพราะว่าตอนนี้ผมจะอ่าใส่เกียร์นะครับ combo รถแร่นะครับ ก็คือสองจุดนะกับตัวของโคนี่อามาเทสึนะครับกับตัวของบอสจระเข้สองตัวนี้เนี่ยอ่ามันมีเกียร์เจ็ดดาวอยู่ครับ นอกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น combo ชิ้นเดียวนะครับมีชิโนบุครับชิโนบุนี่สองชิ้น อันนี้ปล่อยตัวไม่ได้นะครับ อ่า นี่ครับคือถ้าเกิดใส่เกียร์เป็น combo รถแร่เนี่ยแร่มันจะเหลือประมาณนี้ เนี่ยประมาณหกร้อย ห้าร้อย สี่ร้อยครับ อ่าแต่ถ้าเกิดใส่สามชิ้นเนี่ยมันอาจจะลดลงมาแบบเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยครับแต่ถ้าเกิดชิ้นเดียวก็จะอยู่ประมาณเนี้ยเจ็ดแปดร้อย เก้าร้อยนะครับขึ้นอยู่กับแร่ธาตุเดิมของ Ranger นะครับสำคัญนะผมว่ามันเริ่มจะสำคัญมากแล้วนะครับ เพราะว่าความสามารถ hyper ก็ buff ด้วยนะครับมาเจอกับพวกชิโนบุนาเดโกะอีกนะ อ่ะมาต่อกันครับไม่มีตัวบินครับก็ยื้อครับง่ายๆเลยปล่อยตัวออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ คือตัวที่เราจะใช้ความสามารถ hyper เป็นหลักเนี่ยอันนี้คือบางทีอาจจะแบบว่าไม่ต้องพึ่ง skill มากก็ได้นะเออเพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีเกียร์ครับถ้าไม่มีเกียร์เนี่ยก็ใส่เป็นเกียร์ใส่ buff นะครับก็คือใส่ให้มันถึกๆก็ได้นะครับอาจจะไม่ต้องมี damage แต่ว่าในทีมเนี่ย Ranger ตัวทำ damage ต้องมีนะ คืออย่างที่บอกครับว่าเราต้องฆ่าศัตรูเราถึงจะมีแร่ธาตุนะครับมาปล่อย Ranger ให้ได้เยอะขึ้นนะครับอ่าไม่งั้นเนี่ยไม่ได้นะไม่ปล่อย Ranger นะครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแร่ของเราเนี่ยจะไม่มีปล่อยแต่ถ้าเกิดเราฆ่าศัตรูได้เรื่อยๆอันนี้สบายครับแร่เราก็จะปล่อยได้สบายๆเลยนะ อ่านี่ครับใช้ได้ครับ นี่ส่วนทนายก็นำมาใช้ในเกมเล่นเองนะครับ เอามาทำ stun นะง่ายๆครับคือหยุดยั้งให้ฝั่งศัตรูเขาเนี่ยเวลาเดินออกมาจากหน้าป้อมเนี่ยก็ให้มันหยุดนิ่งนะครับตั้งแต่หน้าป้อมเลยนะเนี่ยประมาณนี้ครับ พอเขาหยุดทำอะไรไม่ได้เนี่ย อ่าเราก็อาศัยจังหวะนี้ครับปล่อยตัว ออกมาให้ได้เยอะที่สุด อ่าเป็นไงใช้ได้นะ อ่าเดี๋ยวผมคงจะใช้ทีมนี้ไปแล้วนะครับเพราะว่า ขี้เกียจเปลืองรูบี้นะครับในการถอดเกียร์นะ คือตอนแรกผมใช้ตัวของอ่าเจ้าเคโรโรยังใช้ดีอยู่นะครับเคโรโรคิริวคิริวก็ใช้ดีครับทีมผมนี่สายพลังค่อนข้างจะ เยอะเลยทีเดียวนะครับ ตัวบินตัวนี้เหรอ อ่ะมาลองดูแล้วกันนะตัวบินตัวนี้น่าจะ พอได้อยู่นะครับเพราะว่ายังไม่ max นะครับ โอเค มาดูกันครับ โอ้โห มาถึงบินออกมาก่อนเลย ไม่ชอบเลยนะครับอัคคลิไปแล้วหนึ่งดอก คลิสองดอกบิน โอเค เรียบร้อยครับ แล้วเขาก็ last attack มาติดอมตะ เออ ก็ไม่มี อะไรเกิดขึ้นนะครับ คือถือว่าเป็นตัวบินที่แบบว่าค่อนข้างจะ เปราะบางมากที่สุดนะครับ มันใช้ได้นะ คืออย่างที่ผมบอกว่าอยู่ในลีกเพชรเนี่ย ทีมที่ไม่มีตัวกันบินนะครับ หรือว่ามีตัวกันบินที่ไม่เก่งมากเนี่ย อันนี้ค่อนข้างจะเยอะนะ เฮ้ยภาคพื้นนะครับ ต้องค่อยๆยื้อครับ ต้องค่อยๆปล่อยตัวออกไป เรื่อยๆนะครับ อย่าไปซีเรียสครับ อ๋อผมไม่มีทนาย โอ้โห พอไม่มีทนายเนี่ย ต้องยื้อหนักหน่อยนะ อ่าต้องปล่อยตัว ค่อยๆครับ ตอดไปทีละนิดครับ ตอดทั้งความสามารถ hyper ตัดแร่นะครับ จนกว่าเขาจะเริ่มปล่อยตัวไม่ได้ เท่านั้นก็จบครับ อ่าตัวบินไม่มาแล้วนะ ตัวบินเงียบกริบ ตัวข้างล่างก็เงียบครับ นี่เลย โอ้โห เป็นไงล่ะ นะครับ ใครอยากจะเล่น combo แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้นะ คือตามที่ผมบอกนะครับว่าบางทีเนี่ย เฮ้ย เราเปิด Ranger ตัวเก่งๆตัวใหม่ไม่ได้เลยนะครับ แต่ตัวเก่าๆบางตัวเนี่ย มันก็สามารถนะครับจัด combo โหดๆได้อยู่เหมือนกันนะ ในลีกเพชรนะครับ คือเราจบแค่เพชรหนึ่งก็สบายๆแล้วอ่ะยกเว้นว่าคนที่อยากจะเก่งจะเทพเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องเปิดให้ได้ตัวดีๆนะ อันนี้สำคัญนะครับ เกียร์ก็ด้วยนะครับ คือ Ranger บางตัวเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใส่เกียร์ดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางตัวเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของความเปราะบางบ้างนะครับ แร่ใช้เยอะมากไปนะครับ มันก็จำเป็นนะ คือเปิดหา Ranger เนี่ยอาจจะใช้ตั๋วเปิดนะครับ แล้วก็เอา ruby มาเปิดเกียร์ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่สามารถทำได้นะ ทีมนี้มาไงเนี่ย โอ้โห อ่ะ มาขอเก็บแต้มแล้วกันนะ ทิ้งทวนไปสบายๆแล้วกันนะครับ อ่า วันนี้ปิดลีก พี วี พี นะครับ ตีได้ด้วยนะ คือเมื่อก่อนมันจะตีไม่ได้นะครับ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยเหมือนเกมเขายังไงก็ไม่รู้นะ แปลกๆนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ คือเขาคงมีการ อ่า พัฒนาอะไรกันอยู่นะ เขาเลยยังไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษนะครับ อ่ะโอเค วันนี้ก็มาทดสอบนะครับ ทีม combo ความสามารถตัดแร่นะครับ แล้วก็มาใช้กับชิโนบุนะ ผลคือตามที่เห็นนะครับ ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างจะดีมากเลยทีเดียวนะครับอ่ะใครที่อ่ากำลังปั้นทีมอยู่นะครับ คือตัวเปิดได้อยู่เนี่ยสามตัวนะตระเข้ดุริยางแล้วก็ดักดาวเนี่ยสามตัวนี้เนี่ยผมว่ามันก็โอเคแล้วล่ะลีกเพชรเนี่ย ถ้า max นะถ้า max นะครับ ถ้าเกิดเป็นเวลร้อยสี่สิบเนี่ย ก็อาจจะต้องมีเกียร์นะครับลด cooldown Ranger สักนิดนึง ให้มันแบบปล่อยตัวได้เยอะๆนะครับ ถ้าเกิดเปิดได้ชิโนบุกับนาเดโกะนะ ซึ่งถ้าเกิดได้ทั้งสองตัวเนี่ย แล้วมา combo กับความสามารถนะครับ ก็ค่อนข้างจะเจ๋งเลยทีเดียวนะ อ่ะลองจัดทีมกันดูนะครับ แต่ยังไงขอให้เปิด Ranger ตัวใหม่ได้ก่อนนะชิโนบุกับนาเดโกะนะครับอ่ะปิดลีกคืนนี้ก็ขอให้โชคดีเปิดได้ Ranger หรือว่าเกียร์ที่ต้องการกันนะครับเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ